Hello students! Welcome back to my class English subject with teacher Pchy Pitchakarn แก่นจักรนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนค่ะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะคะ ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ คุณครูผักบุ้งค่ะ For today, I have the interesting lesson for you. Comprehension of funny story. สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเรื่องนะคะที่น่าสนใจนั่นก็คือ Comprehension of funny story ว่าแต่เอ๊ะแล้วเรื่องนี้นะคะ เป็นบทเรียนเกี่ยวกับอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูคำแรกนะคะคำว่า comprehension นะคะก็คือการเข้าใจการทำความเข้าใจนะคะ funny story ก็คืออะไรคะ เรื่องที่สนุกสนานนั่นเองค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเรื่องของการอ่าน comprehension นะคะที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องสนุกสนุกนะคะ มาฝากนักเรียนแล้วก็เดี๋ยวจะให้นักเรียนไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะสำหรับเรื่องที่หนึ่ง Apple Picking ให้นักเรียนนะคะ ฟังคุณครูอ่านนะคะ story แล้วก็นักเรียนสามารถอ่านตามคุณครูได้นะคะ หลังจากอ่านเสร็จเดี๋ยวเราก็จะมาแปลพร้อมๆกันแล้วเราก็ไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อเรื่องกันค่ะ เรื่องแรก Apple Picking. My family and I went apple picking. We picked two big barrels of red apples. It was fun. Hey, where did that worm come from? เอาละค่ะ เรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแปลพร้อมๆกันนะคะ Apple picking ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเก็บ Apple ผล Apple นะคะ My family and I went apple picking แปลว่าอะไรคะ ครอบครัวของฉัน my family and I และฉันไปเก็บ Apple ด้วยกัน We pick two big barrels of red apples แปลว่าอะไรคะ พวกเรานะคะไปเก็บ Apple สีแดงได้มา2 barrel ใหญ่ๆ คำว่า barrels อันนี้เป็นหน่วยวัดปริมาตรนะคะ It was fun. มันสนุกมากๆเลย But hey, where did what worm come from? แต่ hey หนอนตัวนั้นมาจากไหนน่ะนะสรุปเรื่องนี้ก็คือครอบครัวไปเก็บ Apple ด้วยกันนะคะ ได้มา2 barrel นะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สนุกมาก แต่เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เจ้าหนอนตัวนั้นมาจากไหนเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่อง story apple picking นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า การทำความเข้าใจในเรื่องนี้เป็นอย่างไร แล้วก็นักเรียนเข้าใจหรือไม่นะคะ ข้อที่ 1 คำเขาถามว่า อันนี้ข้อที่ 1 อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือข้อที่ 1 Where did the family go? Where did the family go? Family ไปไหนมาคะ ข้อ A swimming B apple picking or C for a plane ride ไปไหนเอ่ยไป apple picking ค่ะ ตามชื่อเรื่องเลยไปเลือก apple ด้วยกันนะคะ ข้อที่ 2 How many barrels of apples did they pick? How many barrels of apples did they pick? เขาถามว่าพวกเขาไปเก็บผลแอปเปิลได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่คะ จากโจทย์นักเรียนก็เห็นเลย เขาได้กี่บาเรลนะ ประโยคนี้เลยค่ะ Two barrels ข้อที่ 3 นะคะ What is in one of the barrels? What is in one of the barrels? อะไรอยู่ในถัง บาเรลคะ มีอะไรอยู่ข้างในนั้น A worm ก็คือเจ้าหนอนเข้าไปอยู่ในถังบาเรลที่ไม่มีผลแอปเปิลอยู่นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็คือเรื่องที่1นะคะ ถ้านักเรียนสามารถเข้าใจว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรได้นะคะ แล้วก็สามารถตอบคำถามได้ถูกแสดงว่านักเรียนก็เข้าใจ comprehension ระดับหนึ่งค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู The second story, Emma the Chef. เอาละค่ะสำหรับเรื่อง Emma the Chef เนี่ยนะคะ ก็คุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังหรือนักเรียนสามารถอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาแปลเนื้อเรื่องพร้อมกันค่ะ เริ่มเลยนะคะ Emma the Chef. Hi, my name is Tina. I am 10 years old. Emma is my sister. She working as a chef in a restaurant near our home. She likes to bake cookies for me. She likes cakes. I love cookies and ice creams. Every weekend, I go to the restaurant with Emma. เอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ Emma the Chef ประโยคแรกนะคะ Hi, my name is Tina. แปลว่าอะไรคะ Hi สวัสดี ฉันชื่อ Tina. I am 10 years old. ฉันอายุ 10 ปีนะคะทีนี้ประโยคที่ 2 นะคะ Emma is my sister.
เอมม่าเป็นอะไรคะ sister เอมม่าเป็นพี่สาวของฉันนั่นเองค่ะทำไมถึงรู้ว่าพี่สาวมาsister สามารถเป็นได้ทั้งพี่สาวหรือน้องสาวใช่ไหมคะ แต่ว่าในบริบทของเรื่องนี้ คนที่สามารถทำงานแล้วแล้วก็เป็นเชฟได้คงไม่อายุน้อยกว่าทีน่าที่ 10 ขวบใช่ไหมคะ ดังนั้นก็เลยหมายถึงพี่สาวนั่นเองค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ She working as a chef in a restaurant near our home. She ในที่นี้หมายถึงเอมม่านะคะ She เธอแปลว่าอะไรคะ เธอทำงานเป็นเชฟที่ร้านอาหารใกล้บ้านของเรา คำว่าใกล้บ้านก็คือ near our home ค่ะ ประโยคต่อไปค่ะ She likes to bake cookies for me. แปลว่าอะไรคะ เธอชอบที่จะอบคุกกี้ให้กับฉัน She likes cakes. เธอชอบเค้ก I love cookies and ice cream. แปลว่า I love ฉันรัก คุกกี้และไอศกรีมนะคะ ประโยคสุดท้าย Every weekend I go to the restaurant with Emma. แปลว่า every weekend ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ I go to the restaurant with Emma. ฉันไปร้านอาหารกับพี่เอมมา อันนี้นะคะก็คือ story Emma the Chef นะคะอ่ะเราอ่านเนื้อเรื่องแล้ว เดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจกับสิ่งที่เขาถามในเรื่องนี้กันเลยค่ะ เรามาดูข้อแรกกันนะคะ ข้อแรกตรงนี้เขาถามว่าอะไร Who is Emma? Who is Emma? ใครคือ Emma ใครคือ Emma อยู่ประโยคที่ไหนเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ นี่ไง นี่ไง Emma is my sister นะคะ เรื่องนี้ story นี้ใครเป็นคนเล่าคะ ทีน่าใช่ไหมคะ ดังนั้น sister ก็คือข้อ B ค่ะ Tina sister ค่ะ ข้อที่2นะคะ Where is Emma working? Where is Emma working คะเขาถามว่า Emma ทำงานที่ไหน เราจะดูได้จากประโยคตรงไหนบ้างเอ่ย ถัดมาเลยนี่ไง She is working as a chef in a restaurant. อ๋อ in the restaurant ก็คือ choice ที่ C ค่ะ เอมม่าทำงานที่ restaurant นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 What does Emma like?
What does Emma like? เดี๋ยวเราไล่อ่านดูอีกทีหนึ่งนะ Emma like อะไร Emma ชอบอะไรคะ She likes cakes. Emma ชอบเค้กข้อที่ A ค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 สุดท้าย What does Emma bake for Tina? What does Emma bake for Tina? เอมม่าอบอะไรให้กับทีน่าคะ นี่ไหนนะประโยคเมื่อกี้ยังเห็นอยู่ She like to bake cookies for me. นั่นหมายความว่าพี่เอมม่าชอบที่จะอบ cookies for Tina นั่นเองก็คือข้อ B ค่ะ เอาละค่ะ อันนี้นะคะก็คือการนำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องที่ 2 Emma the Chef ทีนี้เดี๋ยวเรามีกิจกรรมต่อเนื่องเลยไปดูกันเลยค่ะ Activity เอาละค่ะนักเรียนค่ะนักเรียนนะคะก็ได้เรียนการอ่านการนำความเข้าใจเกี่ยวกับ story ทั้ง2 story ไปแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งคุณครูนะคะก็อยากจะฝากให้นักเรียนได้ไปฝึกฝนด้วยตนเองนะคะ เรื่องนี้เลยค่ะฝากเป็นการบ้านให้นักเรียนได้ไปศึกษาไปทำด้วยนะคะ surfing นะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรให้นักเรียนอ่านด้วยตนเองและตอบคำถามด้วยตนเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมของคุณครูผักบุ้งนะคะ ก็ฝากนักเรียนไว้ด้วยอย่าลืมไปฝึกอ่านกันเยอะๆนะคะ For today, bye bye, see you again.